ครับผม หลังจากที่เราหมักครบ 2 ถึง 3 ชั่วโมงแล้วครับ ปลาเราหมักมาเรียบร้อยแล้วครับ หมักเกลือไว้ 2 ถึง 3 ชั่วโมงแล้ว ขั้นตอนต่อไปเราก็ เตรียมที่จะล้างปลาครับ ล้างเลยครับ ล้างให้สะอาดเลยครับ บัดนี้ล้างให้สะอาดแล้วก็สะเด็ดน้ำครับผม สะเด็ดน้ำไว้คือเก่าครับ สะเด็ดน้ำให้แห้งเลยครับ ให้เนื้อปลานี่บ่มีน้ำเลยนะครับเด้อ สะเด็ดน้ำไว้จักชั่วโมงหนึ่งหรือว่าครึ่งชั่วโมงก็ได้ครับ สะเด็ดน้ำแล้วแล้ว ให้มันสะเด็ดน้ำเรียบร้อยดีแล้วครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็สิเอาไปแช่น้ำข้าวม่าครับ น้ำหม่าข้าวครับผม นี่นะครับ ล้างครับ ผมมาล้างเกลือออกก่อน ล้างเกลือแล้วก็ล้างออกให้สะอาดเลยครับ แล้วก็เตรียมไปสะเด็ดน้ำครับผม ขั้นตอนนี้ก็คือล้างเกลือออกแล้วสะเด็ดน้ำเพื่อจะเอาไปแช่น้ำข้าวม่าครับ แต่ว่าสะเด็ดน้ำไว้จักชั่วโมงหรือครึ่งชั่วโมงก็ได้ครับผม ตามนี้นะครับ สะเด็ดน้ำไว้ครับ สะเด็ดน้ำครับผม มาแช่น้ำข้าวม่าครับ บาดนี้ ข้ามมาเลยเนาะครับ ขั้นตอนนี้คือแช่น้ำข้าวม่าครับ แช่น้ำแล้วก็ประมาณชั่วโมง 2 ชั่วโมงให้ปลาแห้งแล้วก็เอามาแช่น้ำข้าวม่าครับผม แช่น้ำข้าวม่าก็แช่ครึ่งชั่วโมงอะครับ ครึ่งชั่วโมงหรือว่าชั่วโมงหนึ่งก็ได้ครับ แช่ไปเลย แช่น้ำข้าวม่าไว้ก่อน ให้มันเข้ากันดีๆ แบบให้น้ำข้าวม่ามันซึมเข้าไปในเนื้อปลาครับผม ขั้นตอนนี้ก็สำคัญนะครับเด้อ แต่ว่าอย่าลืมนะครับ ล้างปลาก่อน ล้างปลาแล้วก็สะเด็ดน้ำ แล้วก็สะเด็ดน้ำไว้ซะก่อน จักครึ่งชั่วโมง หรือว่าชั่วโมงหนึ่งก็ได้ครับ บัดนี้เราก็จั่งเอามาทำการแช่น้ำข้าวม่าไว้ครับ ใส่เครื่องแช่ไว้เลยครับ อ้าว พอแช่ได้ตามเวลา ครึ่งชั่วโมงถึง 1 ชั่วโมงก็ได้ครับ แช่ไว้ นี่นะครับ เฮ็ดปลาส้มครับ ง่ายๆ ครับ เฮ็ดไปกินเองครับผม ขั้นตอนต่อมาเราก็ล้างบัดนี้ครับ หลังจากได้ฮอดครึ่งชั่วโมงหรือว่าชั่วโมงหนึ่งก็ได้ แช่ถิ่มไว้แล้วนะครับ นี่เราก็มาล้างปลาครับผม ล้างปลาให้สะอาดเลย ล้างให้มันน้ำข้าวม่าออกให้มันเบิดครับ ปล่อยแต่ว่าส่วนที่มันซึมเข้าไปในเนื้อปลาครับผม ล้างดีๆ ครับผม ล้างให้มันสะอาดเลย ล้างบ่ต้องเปลืองน้ำครับ บ่ต้องเสียดายน้ำครับผม ล้างไปเลย ล้างไปเรื่อยๆครับผม ให้มันแบบว่าบ่ให้มันมีคาวมีหยังเลยครับ บ่มีเมือกมีหยังเลย น้ำเข้ามาเราก็ล้างให้เบิด ปล่อยเฉพาะตัวที่มันซึมเข้าไปในเนื้อปลาครับผม สูตรปลาส้มนี่สูตรบ่าวหวอเองครับผม บ่าวหวอเฮ็ดไว้กินเองครับผม เฮ็ดไว้กินประจำครับผม นี่ครับ พอเรามาล้างดีแล้ว เราก็มาสะเด็ดน้ำอีกเทื่อนึงครับ มันหลายขั้นตอนครับผม มันต้องเฮ็ดไปเรื่อยๆ ใจเย็นๆครับ ต้องใจเย็นๆครับผม สะเด็ดน้ำไว้ครับ สะเด็ดน้ำอีกรอบนึงครับ สะเด็ดน้ำ ส่วนเวลาที่บ่าวหวอสะเด็ดน้ำไว้นี่คือผมตัดออกไปนะครับเนาะ อันนี้คือเวลาที่ว่าผมบ่ลงคลิปนี่คือผมเอามาตัดต่อลงแล้วครับ เวลาที่ผมพักปลาไว้ ผมก็ตัดออกไปแล้วนะครับเนาะ เอาครับ นี่เรามาถึงขั้นตอนคั้นแล้วครับ บัดนี้ คั้นแล้วเราก็ตำกระเทียมครับ ตำกระเทียม กะว่าหลายเติบพู้นล่ะครับ จักแฮ่งใส่หลายเท่าใดแฮ่งดีครับ กระเทียมนี่ มันเฮ็ดให้ปลาหอม แล้วก็เฮ็ดให้ปลาส้ม ส้มได้ไวพร้อมครับ เอา ใส่กระเทียมเข้าไปครับ ขั้นตอนการคั้นครับผม นี่ ใส่กระเทียมเข้าไป ใส่กระเทียมเข้าไปแล้วก็ ต่อไปเราก็ทำการคั้นเลยครับ ขาดบ่ได้เลยนะครับ ข้าวเหนียวครับ ข้าวเหนียวนึ่งแล้วนี่ นึ่งให้มันก็ถิ่มไว้ให้มันเย็นก็ได้ครับ หรือว่าอุ่นๆก็ได้คือกันครับ เรานึ่งแล้วเราก็มาคั้น คั้นใส่เข้าไปกันกับกระเทียมนี่นะครับ คั้นเข้าไปกับกระเทียมครับผม คั้นเลยบัดนี้ คั้นข้าวมันแห้งเราก็เอาน้ำใส่จักหน่อยก็ได้ครับ ให้ข้าวมัน ให้มันคั้นเข้ากันได้ง่ายๆครับ คั้นเข้าไปครับผม คั้นเข้าไป เอาน้ำมาใส่จักหน่อยครับผม แห้งโพดครับ น้ำมาใส่จักหน่อย เพื่อให้มันคั้นง่ายครับผม น้ำมาใส่ก่อนเนาะครับเด้อ เทน้ำลงไปครับผม ข้าวมันแตกเม็ดออกจากกันแล้วก็คั้นให้มันเข้ากันครับผม คั้นไปเรื่อยๆครับ คั้นไปเรื่อยๆครับผม คั้นไปเรื่อยๆครับผม คั้นไปจนว่ามันเข้ากันดีพุ้นล่ะครับ จนเม็ดข้าวแตกเบิด ให้มันเข้ากันกับกระเทียมพุ้นล่ะครับ ขั้นตอนนี้บ่ต้องใส่เกลือเด้อครับ บ่ต้องใส่เกลือ หรือว่าสิใส่จักหน่อยก็ได้ สำหรับคนที่อยากเพิ่มความเค็มจักหน่อยก็ใส่เกลือเขาจักหน่อยก็ได้ บ่ใส่ก็ได้ครับ แล้วก็คือหลักๆเลยคือกระเทียม ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวนึ่ง แล้วก็ผงชูรสครับ อย่าให้ขาด สามอย่างนี้ใส่เข้าไปเลย มันสิเฮ็ดให้ปลาเราแซ่บครับผม นี่ครับ มันสิเฮ็ดให้ปลาเราแซ่บ สูตรนี้บ่าวหวอก็เฮ็ดกินมาโดนแล้วครับ มันก็สิ ถ้าว่ามันเป็นปลาขาวตัวน้อยน้อย เราเฮ็ดนี่มันสิแข็งตัวได้เร็ว เพราะว่ามันเข้าเนื้อเกลือได้ง่ายครับผม แต่ปลาตัวใหญ่ๆ มันก็สิบ่ค่อยแข็งตัวปานใดครับ แต่ว่าเราก็อาจสิหมักเวลาเพิ่มขึ้น ปลาตัวใหญ่เราก็หมักเกลือเพิ่มไป 2-3 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงก็ได้ครับ หมักเพิ่มไป ปลาตัวน้อยก็ลดเวลาลงมา 2 ชั่วโมง นี่ก็ได้ครับ หมักเกลือ หมักเกลือเพื่อว่าให้ตัวปลามันแข็งครับ บ่ให้ปลา ให้เนื้อปลามันแข็งครับ เวลาเรามาคั้นปลามันจั่งบ่เน่าครับผม ครับ นะครับ ใส่ผงชูรสเข้าไปครับผม ใส่เข้าไปครับผม โรยๆ ไปเลยครับ เพิ่มรสชาติความนัวจักหน่อยครับผม ใส่ผงชูรสเข้าไปแล้วครับ เอาคั้นยัดเข้าไปอีกเทื่อหนึ่งครับ บีบ ยัดเม็ดข้าวเข้าไปในตัวปลาครับ เข้าไปในช่องในที่เราบั้นนะครับ แล้วก็ยัดเข้าไปในท้องครับผม เข้าไปในท้องเลยครับผม นี่ครับ สูตรบ่าวหวอเองครับ นี่ครับ ยัดเม็ดข้าวเข้าไป เอาข้าวยัดเข้าไปครับ เฮ็ดง่ายๆ ครับ เฮ็ดง่ายๆ เฮ็ดกันง่ายๆ เลยครับ บ่ต้องอิหยังมากมายครับผม นี่ครับ ยัดเข้าไป จากขั้นตอนนี้แล้วเราก็ยัด เราก็เก็บปลาเราเข้าใส่ตลับ ใส่กล่องก็ได้ ใส่ถุงก็ได้ครับ สิทิ้งไว้ประมาณจัก 2 คืนครับ 2 คืนหรือ 3 คืนก็ได้ แล้วแต่เรา ถ้ามักส้มแหน่ก็ 3 ถ้ามักส้มกลางๆ ก็ 2 ก็สิเริ่มส้มแล้วครับ คืนสองนี่ คืนเดียวปลาก็สิเริ่มส้มน้อยๆ แล้วครับ แล้วคืนสองนี่ก็สิเริ่มส้มแฮงแล้ว ถ้าอยากส้มแบบคักๆ เลยก็แนะนำไว้ 3 คืนครับ ถิ่มไว้อุณหภูมิธรรมดานะครับ บ่ต้องเอาเข้าตู้เย็นครับผม ถิ่มไว้อุณหภูมิธรรมดา แต่ว่าก็อย่าให้มันถูกอุณหภูมิความร้อนคักหลาย ห้องธรรมดาเรานี่นะครับ ถิ่มไว้ครับผม นี่นะครับ เอา เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปก็แพ็คใส่ เอาใส่กล่องใส่หยังไว้ครับ นี่คือคั้นเรียบร้อยแล้วครับ จบขั้นตอนการคั้นแล้วครับ บ่ได้อิหยังมากมายครับ เดี๋ยวก็เข้ากล่องครับผม สวัสดีครับ เรียบร้อยครับ จบขั้นตอนครับผม รอแซ่บได้เลยครับ